บัว เออ ปลาบูก็มีส่วนนุ่นอู้บูโอ้จะกระปลาช่อนเลยนี่บึกโอ้โห นี่หนึ่งตัวนี่โอ้นี่บูของแท้ครับนี่ ว้าวนี่ นี่นึ่งปลาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนอู้นี่ นึ่งปลาบูเนื้อขาว เอาบรรยากาศ ริมขอบบ่อตอนเย็นครับทุกคนครับนี่ นิยมชมทุ่งวันนี้มาพร้อมกับทีมงาน นี่ ลงข่ายในคลองเออในบ่อ อ้าวได้ยัง พอแล้วไง
ปล่อยเองมาไหวหน่อย
ทีมงานเจ้าเก่าเจ้าเดิมครับเซียนขวัญ
ปล่อยแล้วมันพาย ปล่อยแล้วใส่ขวด
ลมแรงเหลือเกินเนี่ย
นี่ไงปล่อยไปข้างเนี่ย
แล้วใครอยู่นู่นน่ะมุมนู้นน่ะ
ไหนอะ รู้ใครใครไม่รู้
ตาเอกโทรบอกเขายังนี่ โอ้ปิ่มน้ำปิ่มเรือหมดแล้วนะ ลมมันแรงหรือมันหนักคนไปตักน้ำออกมั่ง แรงเลย นี่ครับลมแรงมากเลยเนี่ยโอ้โหบรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณจะห้าโมงแล้วครับทุกคนครับ มาลองขาย เพราะนั้นไม่ได้วันนี้มาซ้ำอีก ขายใหม่เรา เดี๋ยวเรือก็จม
ลงนี่ลงเนี่ยลงเลาะไปเนี่ย ลงข้างไปฮะ น้ำมันเรือมันรั่วเหรอ ฮะ
อ้าวนี่ครับเรือเรามาพร้อมเรียบร้อย เรือก็ยกลง รถ นี่ละเบาเดียว
ก็เรือนี้
นี่ ทีมงานนิยม ชมทุ่งนี่ครับนี่
มีลำนี้ลำเดียว
ผมนึกว่าสีผมนึกว่าสีฟ้า
นี่แหละเรือที่เราไปอยุธยากัน เราจะเอาไปลง ขายครับที่นี้ครับเพราะเรือลำเมื่อกี้มันรั่ว นี่
ยูทูบเบอร์
เปลี่ยนแนวทางพบกับนิยม ชมทุ่งวันนี้ครับนี่ เรือเราลงเปลี่ยนลำ
โอ้ยเร็วๆนี่อ้าว
เที่ยวยังมึงเบิ่งกูคนเนี่ย
โดดลงเลย
อ้าว วันนี้ขออนุญาต
ที่ไง
เจ้าของบ่อเรียบร้อยนะครับเรามาลองขายครั้งที่สองเพราะงวดที่แล้วมันไม่ได้ แก้ตัว ขายใหม่มายังไม่ได้ตัวที ว้าบเรียบร้อยนี่ครับนี่
นี่
นี่
ไม่พายอ่ะ
ไม่พายเอาตัวนั้นดิ
ไม่ได้เอามานั่งบ่
ไม่ได้มาเอามาแต่เรือ
นี่ไปทีนี้พร้อมระวังระวังระวังเอาทีนี้ครับ
ไอตัวไพ่กับพวกนี้ไม่ต้องไปใช้
ทีมงานเดี๋ยวไม้พายไปเรียบร้อยเอา
ของเราของเรา
ลงสองคนกำลังดีครับทุกคนครับ
กับไพ่วนๆอยู่
นี่ ทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
กับการมองวนๆอยู่นี่แหละ
ถ้าเราไม่เชี่ยวชาญเราไปเขาจะเป็นภาระเสียเปล่าๆเราก็ไม่รอดูอีกทีว่าไปก่อน รอดูผลงานที่เอาเวลาปลาขึ้นเราถึงจะมาดูอีกทีครับทุกคนครับ ตอนนี้เวลาก็จะเกือบจะหกโมงแล้วครับทุกคนครับนี่ เรือนี้ก็ไปง่ายสะดวกนี่เออลำแรกเป็นเรือไม้ น้ำเข้า นี่บรรยากาศโอ้โห
เอาเดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ลงหรอกเรือป่าเรือป่ามันมันกระแทกครับกระแทกป่า เรือนี่พวกนี้มันกระแทกมันรั่วเยอะกว่าเดิมมั้ง
ใช่ใช่
รั่วเยอะต้อง เพราะเพราะว่าพอลองลงดูน้ำแป๊บเดียวน้ำ
ใช่ใช่จะรู้อ่ะ
ขึ้นมาเยอะ อันนี้มันเพราะว่าป่าเอากระชังไว้นี่ไงเวลาลงตีกระแทกเข้าเรือ ต้องเอาเรือออกมาข้างนอก
ปลามันจะไปอยู่ท้าย
ไปปล่อยให้ทีมงานสองคนไปลงข่ายก่อนครับทุกคนครับ เดี๋ยวมารอดูผลงานกันอีกทีว่า
บ้านหลังเนี้ย พี่ชายพี่เอก
จะเป็นยังไง
ไปเอามาจากไอ้
บรรยากาศกำลังดีๆครับทุกคนครับ อืม
ไม่เป็นไงเลย แต่ก็ค่อยๆวิทย์ไปวิทย์ไป
นี่ครับบรรยากาศโอ้ย แดดยิ่งจ้าขึ้นกว่าเดิมครับทุกคน
ติดดึง
ฟ้าเปิด ทีมงาน
ติดดึงมาสิมาน้ำกับบ่มา
ลงข่ายเสร็จก็กลับมาแล้วครับนุ่น
ไอ้คนกำลังเขาฟัง
นี่ ลงข่ายเสร็จเรียบร้อย
มาก็ไอ้คนก็ไอ้บอก
ตอนแรกเหมือนจะมืดเหมือนฝนจะลงแต่ตอนนี้ฟ้าเปิดแล้วลงข่ายเสร็จพอดี
ไอ้ไอ้เบียร์ ขวดเบียร์ลงรถน้ำเนี่ย
นี่นี่
อู
บรร้ยากาศดีแฮง
นี่ แดดจ้าแล้วครับตอนนี้หกโมงกว่าแล้วแต่ยัง
ก็ มัน
พระอาทิตย์ทรงกลด
เขาเอิ้นบ่มันเป็นบ่อบ่อจังบ่อภูเขา
นี่ ไม่ทรงแล้วครับพระอาทิตย์ทรงจะลงแล้วเนี่ยแต่ไม่ลงสักที โอ้โห จนทีมงานเราลงข่ายเสร็จ
คอยเบิ่งโลกเบิ่งใบ
ลงข่ายจากมืดมืด จนพระอาทิตย์ขึ้นมาจ้าเหมือนเดิม
การฟังมัน
มุมเนี้ยเหยียบถังขึ้นมาได้ เหยียบทางจม ลองเหยียบแล้วเมื่อกี้
โอเคครับผม
หนักมันเยอะ
ไปได้ไกลเหมือนนะ
เราเอาเอ้ยเราใส่เราที่
ไปดึงนู่นไกลเหมือนกัน
สายมันยาว
เป็นโป่งเป็นโป่งข้างในมันไหลลงหมดแล้ว
โอเคครับผม
ไปทุกคนครับตอนนี้ทีมงานเราก็ขึ้นมาแล้วแล้วคอยรอมาดูละข่ายอีกทีประมาณ อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงเขามาดูอีกทีครับทุกคนครับ ว่ามันจะมีตัวไม่มีตัว ไปเลยครับ ตอนเช้าเช้าอากาศกำลังดีๆแล้วเราไปดูพายกัน ว่าผลงานของเรามันจะได้หรือเปล่า ใส่ไว้แต่เมื่อวาน เวลาตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่า อากาศเย็นสบาย โอ้ย เย็นจนหนาวเลยล่ะโอ้ยเจ้าเจ้าโอ้ย อะไรวัยรุ่นเนี่ยโอ้ย คาบเกือบวิ่งเล่นอยู่เนี่ย โอ้รถขึ้นไปขี่ข้างบนเลยนะ นี่เรามาถึงแล้วบ่อร้อยไร่ โอ้อากาศเย็นสบาย ไปดูกันว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ทีมงานเรามายัง ทีมงานเรายังมีใครมาเลย อืมบรรยากาศ นิ่งสงบ ไม่ไหวติง ครับทีมงานเรากำลังลงเรือครับตอนนี้ครับ
วันกำลังขึ้นอยู่เขาอย่างนี้อยู่เลย
ไปแค่สองครับเรือลำเล็ก นี่ออกตัวแล้ว
ไป มาเอฟซีเอฟซีตามไปตามไปงด
ไปมันหมานมันหมาน มันหมานมันหมาน
เดินตามไปดิตามไปงด
เดี๋ยวก่อน
ไม่เอาแห่มาด้วยอ่ะทอดเนี่ย
โอ้
โถโถโถ ทอดทอดทิ้งเหรอ
ใช่แห่เนี่ยเราแค่เดินคนละข้างนะเข้ามุมนี่นะ เข้าไปไล่ข้างในเนี่ย
แค่นั้นแหละมันลึกขึ้นเนี่ยไม่ใช่ตื้นนะ มันชันลงไปเลยนะ
รู้
ดำทิ้งดีกว่า เนี่ยมันเดินดึงลงมาได้ไงเนี่ย
อ่าทีนี้ ถึงเวลาเลาะดูข่ายครับทุกคนครับ อากาศตอนเช้าเช้า ดูวันนี้ว่าเราจะหมานไม่หมาน
เออถ้าจะลงค่อยลงใหม่
เก็บไปเลยก็ได้มันจะน่าเกลียดเขา อืม
ถ้าจะลงค่อยลงใหม่เนาะ
อืม ไป นำเก็บไปเลยทีเดียว
อยู่ตรงนี้แหละแล้วไม้ด้วย ไม้เมื่อคืนเรายังไม่ได้ออกเลย
มาทุกคนลุ้นด้วยกันว่า จะมีตัวไม่มีตัว นกกด โชว์ตัวหน่อยสิ
ปูยักษ์
บัว
บูบู
เออ ปลาบูก็มีตัวนุ่นวู บูโอ้จะกระปลาช่อนเลย <laughs> ทู บอกแล้วมันดิ้นมันดิ้นบอกแล้ว
แล้วเราจะไปเอายังไงล่ะ ขนมือ
มันไม่มีไม้แล้วตรงกลางอ่ะน้ำมันลึก
มา
แทนที่จะไปเอามือ
เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวคอยโยนไปแนวใด
ยังครับทุกคนครับยังนิ่งอยู่ เพิ่งออกไปได้หน่อยเดียวติดไม้ ทุกคนครับทีมงานเรากลับมาแล้ว เราไปดูผลงานของเราว่าจะได้
เห็นลงไอ้สาม ทุ่นแล้วเมื่อวาน
กี่ตัวกัน
ไอ้นั่นน่ะน้ำแค่หน้าอกเองโดดเล่นน้ำกันอยู่นะ
โอ้กันแหละ
ดูใช้อกหรอก
ไม่ไอ้ริมริมอ่ะ
สาวขายมา
ริมริมวันเฮดสบายเลย
ก็มันตื้นก็เล่นไอ้มาตกปลากับพี่วะโอ้โหน้ำตูมตูมอยู่เลย
น้ำดินมันจะสไลด์ลงมาอย่างนี้ฝั่งโน้นน่ะ เมื่อก่อนลงมาทอดแหแล้วตีปลาก็ต้อง
นี่ก็ต้องตีขายยาวขนาดนั้น
มันจะ
นี่ไม่ติดทั้งตัวดูดิ
ลงต้องลงลึกน้อยลงตื้นเกิน
ไหนผลงาน
ไม่มี <laughs> บอกปลาไม่ติด
เอายกตัวนั้นก่อนตัวแรกก่อน
อันนี้ก็มีแต่ปลาบูอีก
โอ้ตรงปลาเนี่ยไม่ติด
ยกปลา
วันนั้นสามตัวตัว
นี่ข้างล่าง
สี่ตัวปลายี่สิบตัวเป็นสิบโล
อึ๊บเออไหน
เย็นตัวละโลตัวละโล
โอ้บบูไง
นี่โอ้ บู
โอ้โหแม่งโคตรใหญ่
ที่มันติดตรงไหนคุณ
ฮะ
ติดตรงไหน
อะไร
ตาติด
นี่ครับทุกคนโอ้นี่ผลงาน
โอ้ยปลาบูตัวเท่าบ้านมังวินเล็กมังวินอีก
ใหญ่กว่าโอ้ใหญ่กว่าเนี่ย
วันนั้นโลนึงพอดีอ่ะ
ก็เนี่ยโลนึงพอดี
โอ้
นี่โลกว่าเนี่ยมา
นี่
วันนั้นดำ
นู่โอ้
มองปลา
บูบูครับทุกคนบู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 อืม
วนเด้ วันนั้นลงแค่นี้เองเนี่ย
นี่ผลงานเช้านี้ตัวนี้ก่อนครับทุกคนครับนี่
เนี่ยอาจารย์ นี่มุมนี้ไปเนี่ย
โอ
สี่ตัว้
ว้าว
เนี่ยเดี๋ยวว่าจะลงตรงเนี้ย เลาะกำแพงนี่
ทำหน้าอย่างนี้ล่ะ
แล้วไอ้กะไอ้
ไม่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 
นี่ผลงานเช้านี้บู
ห่างๆนะ
เออไม่ห่างไม่ห่าง
ใหญ่
ห่างนะ
ยี่สกไม่ติดเลยครับทุกคนครับนี่
ก็บังเขาออกเขาออกเนี่ย
นี่ก็ถือว่าโอเค
ไม่ได้ตัวป่ะ
<laughs> นี่ไงบูใหญ่นี่ไง
ไม่ได้สักตัว
วันนั้นผมลงอันนี้
อึ๊บ
อันนี้ไอ้สามปาก
อีกอะไรอีกตัวหนึ่งเมื่อกี้แวบๆนี่ไงตัวหนึ่ง
ลงปากเดียวอย่างนี้ไปเนี่ยที่ นั่นนี่ได้สี่ตัวเลย
วันนี้อีกตัวหนึ่ง
ปลาที่นี่ฉลาด
นี่
ถ้าเราเรียนไม่สูงก็ไม่ได้นะ
นี่ตัวหนึ่ง
มันอยู่ที่เราเรียนสูงด้วย
ปลาอะไรอ่ะ
ปลาบู
โอ้
ตัวใหญ่อยู่
เออ
นึ่งดีๆแล้วก็ไปส่งตัวนึงครับทุกคนครับ
วัดกรรม เนี่ย
บุญจับหางขึ้นมาดิ
อืม จับหางนี่มันอยู่ในกระสอบมา
เนี่ย ถ่ายนี่ก็ได้เนี่ย
ก็ยกมาตัวเออ
โอ้ยเอาเอาเข่าอีก
ผมหนัก
เออนี่อีกตัวหนึ่งครับนี่ โอ้ครับผลงานของเราวันนี้สามตัวเลยนี่
นี่ใหญ่ครับ ห้องอื่นก็มีอะไม่เข้าไปล่ะ
ห้องเช่าเรียนสามห้อง้
นี่โอ
บอกเข้าไปเลยบอกเดี๋ยวรอก็ได้พี่
พี่ใหญ่พี่เล็กพี่กลางเอาขวัญถือทีละตัว
กินแตก
อืมปลาบึกคือปากกันเนาะ
นี่บึกโอ้โ
ไหนดูปากมันดิ
อ๋อมันจะมีฟันมันจะไม่มีฟัน
หนี่หนึ่งตัว
เออรู้ ตามันอยู่ข้างล่าง
อ้าวตัวที่สองทีนี้วางลง
ไม่ถึงแล้ว
นี่โอ้นี่บูของแท้ครับนี่
ห้าโลได้
ว้าวนี่
ห้าสิบบาท พอกิน
อ้าวตัวที่สาม
มาถวายโลห้า
ผลงานของเราเช้านี้ครับนี่ทุกคนครับนี่
นะ
โอ้นี่
บาทโลห้าสิบ
อีกกี่เซน
โอ้ว้าวถือว่าโอเคครับ
ปลาปลาตัวนี้ติดสิบหกเซนนะครับ
ใครเอาไปขายโลยี่สิบยี่สิบ
ผลงานเช้านี้ถือว่าโอเคครับทุกคนครับนี่
เอาไปขายมันใช่แต่มันขายเราโลห้าสิบ
อ๋อใช่
นี่
ไปเอาไป
นี่ระหว่างที่เราไปหาปลามาเสร็จแล้วก็ต้องทำกินครับทุกคนครับนี่ นึ่งปลาบูครับทั้งตัวนี่
ให้ไปทำอะไร
บุ้มนี่ นี่ตัวหนึ่ง
ไปลำบาก
นี่ นี่ นึ่งปลาบูเห็ดหอม
ที่ไหนไปที่ไหน
ส่วนปลาบึกก็ทำนี่อยู่ตรงนี้ ผัดฉาหรือต้มยำ สองเมนูครับทุกคนครับ นี่หามาแล้วก็ต้องทำครับทุกคนครับนี่ นี่ครับทุกคนนี่อ้าวทีนี้ปิดฝาไว้ก่อนครับทุกคนครับนี่ เดี๋ยวมารอดูผลงานว่ามันจะเป็นยังไงนึ่งปลาบูครับทุกคนครับ ขออนุญาตสำหรับคนที่ไม่กินนะครับทุกคนครับ นี่นึ่งปลาแล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับทุกคนอู้ยนี่ นึ่งปลาบูเนื้อขาว
เซียนไปหาป่าเซียนไปซื้อป่ามาไหม
นี่ ปลาบึกตอนนี้เราก็จะ
ได้ครับ
แกงส้มครับทุกคนครับ
ซื้อมาไหม
ตอนนี้แก้วอ้าวยายจุ๋มมาควบคุมแก้วทีนี้ นึ่งปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาเราเสร็จเรียบร้อยครับทุกคนครับเทคว่ำเลยนี่
ร้อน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 
บุ้ม อืมนี่โอ้เสร็จเรียบร้อย
ไปเลยไปเลยเอาไปเลย
นี่ไปทีนี้ โอ้ นึ่งปลาบูกินกับข้าวเหนียวแจ่วครับทุกคนครับแจ่วบะกอกปลายกปลาทีนี้ ปลาทีนี้ครับทุกคน
อันนี้มาต้มเลยเนี่ย อาหารมาต้มเลย
เอา
วุฒ อันนั้นไม่ต้มนะ
เนี่ยทำไมอ่ะ นี่โอ
จะต้มมาล่ะ
้ทุกคนครับ นี่แก้ว นี่ข้าวเหนียวนี่เมนูเช้านี้ครับทุกคนมาโอ้ อ้าวทีนี้ก็จะต้ม เราไม่ได้ปลานิลแล้วก็ปลานี่แหละครับลง น้ำปลาร้าปลาบึกครับทุกคนครับนี่ นี่
เรียนปลาบึกเลยนะครับ
นี่ ปลาบึกน้ำปลาร้า แทนปลาดุกหาไม่ได้ครับทุกคนครับ อร่อยเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิม ส่วนนี้ก็จะเป็น แกงส้มครับนี่เหลืองๆเลยโอ้โหแกงส้ม ปลาบึก โอ้สุดยอด กินให้หมดอย่าให้เหลือ